บิว ภูริพล ไม่สนเงินล้านต่อเดือนจากชาติอาหรับขอวิ่งให้ทีมชาติไทยเท่านั้น เทพบิว ภูริพลบุญสอนลมกรดทีมชาติไทย ออกมายืนยันจุดยืนอย่างชัดเจนว่า ไม่เคยมีความคิดเปลี่ยนสัญชาติแม้จะมีกระแสข่าวว่ามีประเทศจากตะวันออกกลาง พร้อมทุ่มเงินก้อนโตโดยย้ำหนักแน่นว่าหัวใจยังยึดมั่นกับการรับใช้ทีมชาติไทยเพียงชาติเดียวเท่านั้น ก่อนหน้านี้พล.ต.ท.คำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีหรือบิ๊กแจ๊สได้ให้สัมภาษณ์ภายในงานแถลงข่าวการแข่งขันกีฬานักเรียนและนักศึกษาจังหวัดปทุมธานี ปทุมธานีเกม 2026 เมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมา โดยระบุว่า มีโค้ชกรีฑาทีมชาติไทย เข้ามาปรึกษาหารือ พร้อมเปิดเผยว่ามีชาติอาหรับยื่นข้อเสนอค่าเหนื่อยระดับหลักล้านบาทต่อเดือนเพื่อหวังดึงตัวภูริพลบุญสอนไปแข่งขันให้กับประเทศของตน ด้านเจ้าตัวเผยว่าไม่เคยรับรู้เรื่องข้อเสนอดังกล่าวมาก่อนจนกระทั่งได้เห็นข่าว จากการบอกเล่าของรุ่นพี่ ซึ่งทำให้รู้สึกประหลาดใจไม่น้อยอย่างไรก็ตามเขาขอยืนยันอย่างหนักแน่นว่าไม่ว่าจะมีข้อเสนอใดเข้ามาก็จะไม่เปลี่ยนสัญชาติอย่างแน่นอน เพราะเกิดและเติบโตในประเทศไทย และตั้งใจจะลงแข่งขันในนามทีมชาติไทยเท่านั้น ขณะเดียวกัน เทพบิวยังเปิดเผยถึงเส้นทางในอนาคตว่า หากมีโอกาสไปแข่งขันในระดับอาชีพกับสโมสร หรือทีมกรีฑาในสหรัฐอเมริกาก็ถือเป็นอีกหนึ่งความเป็นไปได้แต่จะเป็นในฐานะนักกีฬาอาชีพ ไม่ใช่การเปลี่ยนสัญชาติหรือเลิกติดธงไตรรงค์ในการแข่งขันระดับทีมชาติแต่อย่างใด ผมเกิดที่ไทย ก็อยากเล่นให้ไทยแน่นอน แต่ถ้าหากเขามีการซื้อตัวไปเล่นให้รายการใหญ่ๆ อาทิไดมอนด์ลีกแต่ไม่ต้องโอนสัญชาติ ก็อาจจะมีความคิดอยู่ไปเล่นให้กับทีมนั้นทีมนี้ ภูริพลกล่าว สำหรับบิว ภูริพลบุญสอนเพิ่งคว้า4เหรียญทองในกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 51 อินทนิลเกม ที่มหาวิทยาลัยแม่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเจ้าภาพจากรายการวิ่ง 100 เมตรชาย วิ่ง 200 เมตรชาย วิ่งผลัดผสม 4x 100 เมตร และวิ่งผลัด 4x 100 เมตรชาย